โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดู 2 จุดมินิเกมใหม่นะครับผมที่เป็นมินิเกมรายวันเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับมินิเกมไปแล้ว 6 จุดนะครับผมซึ่งจะเป็นของโซน A เนาะนี่นะครับอันนี้คือจะเป็นพวกมินิเกมเนาะ6 จุดนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผมอันนี้ทำไว้นานแล้วเนาะทีนี้นะครับผมในเวอร์ชัน 2.2 เนี่ยก็มีอัปเดตเพิ่มเข้ามาอีก 2 จุดนะครับผมจุดแรกก็คือจุดนี้นะครับแล้วก็จุดที่ 2 ก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีเทคนิคในการเล่นยังไงแล้วก็ถ้าเราจะไปเนี่ยมันไปยังไงได้บ้างนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน สามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop มีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงและล่าสุดบริการใหม่สำหรับผู้ซื้อแพ็กเติมเกมในเว็บสามารถผ่อนชำระได้แล้ววันนี้สูงสุดนานถึง 10 เดือน ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมเกมง่ายๆต้องร้านนี้เลย Richman Shop โอเคครับมาดูที่จุดแรกก่อนนะครับผมก็คือจะอยู่ตรงบริเวณอพาร์ตเมนต์ทะเลดาวนะทุกคนก็ให้เพื่อนๆนั่งแท็กซี่มาลงที่สถานีคูลี่แลนด์นะครับจากนั้นเนี่ยก็วิ่งผ่านมาเลยนะอันนี้เราต้องวิ่งเองนะทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามมาตรงนี้ได้เลยนะครับอันนั้นจะเป็นตึกฝั่งตรงข้ามที่เพื่อนๆกระโดดมานะครับพอเพื่อนๆกระโดดมาเนี่ยมันจะลงพอดีกับประมาณชั้นที่2เนาะที่ผมอยู่ตรงนี้หรือถ้าสะดวกมาทางไหนก็มาทางอื่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับจากนั้นก็ให้เราวิ่งมาทางซ้ายมือนะครับเนี่ยทางนี้นะครับผมเราก็จะเจอกับมินิเกมตรงนี้นะครับผมซึ่งมินิเกมอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยมาสำรวจหรือมาเปิดนะเราจะต้องวิ่งมาใกล้ๆก่อนมาคุยก่อนมันถึงจะเปิดให้แล้วก็ถึงจะโชว์ในแผนที่แบบนี้นะครับถ้าเราไม่เคยคุยเลยเนี่ยมันจะไม่โชว์ในแผนที่แล้วก็ไม่บอกจุดสีขาวด้วยนะโอเคสำหรับมินิเกมจุดนี้นะครับผมง่ายมากๆเลยนะฮะก็คือให้เราใช้อาวุธซาเมียนะครับถ้าใครไม่มีซาเมียก็ให้ใช้อาวุธประเภทยิงไกลนะพอเราเตรียมอาวุธเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูเลยนะครับผมโอเคพอเราเข้ามานะครับมันก็จะคล้ายๆกับเกมตีตัวตุ่นเนาะเราจะต้องยิงนะครับเนี่ยตัวที่โผล่มาแบบนี้นะครับผมยิงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดเวลาหรือจนกว่าแต้มจะครบนะครับผมเราก็จะได้เหรียญมิล่ามาแล้วนั่นเองนะครับเป็นเกมง่ายๆสบายๆนะครับสามารถมาเล่นได้ทุกวันเพื่อรับเหรียญมิล่าได้นะครับผมโอเคผมยิงไป9ตัวแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะสุดที่กี่ตัวนะเดี๋ยวลองยิงไปดูก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยได้มาทั้งหมด20มิล่านะอันนี้คือเต็ม max แล้วนะทุกคนถ้าเราเล่นทั้ง8จุดเนี่ยก็ได้วันละ160เหรียญนะครับผมซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่า quest รายสัปดาห์อันนี้เนี่ยทำหมดทุก quest ก็ยังได้ประมาณ300กว่าๆเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราเล่นแค่แบบ2วันก็ได้เทียบเท่ากับ quest รายสัปดาห์แล้วนะครับถ้าทำไปทุกวันทุกวันเนี่ยวันละ160เหรียญเนี่ย7วันก็เยอะมากนะครับผมทำครบเป็นเดือนทำทุกวันอะไรอย่างนี้รวมๆแล้วเราก็จะมีเหรียญมิล่าเอาไปใช้ทำนู่นนี่ได้แบบเยอะมากนะครับทุกคนโอเคแล้วก็จุดต่อไปนะครับผมที่เราจะมาเนาะแล้วก็ warp มาที่ประตู warp ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคจากนั้นก็ให้เพื่อนๆวิ่งมาทางนี้ได้เลยเนาะเนี่ยวิ่งมาตามแผนที่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะต้องกระโดดขึ้นไปอีกตึกหนึ่งนะมันก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณขอบระเบียงนะครับผม นี่นะฮะดูตามแผนที่ได้เลยเนาะจะอยู่ตรงใกล้ๆกับป้ายตรงนี้นะครับผมจะมีอยู่เครื่องหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกันนะจำเป็นต้องใช้ความชำนาญในการเล่นนะครับสำหรับมินิเกมอันนี้ มินิเกมอันนี้เราต้องมีแค่ jetpack นะครับผมก็พอแล้วแล้วทีนี้เราก็แบบบินไปเข้าพวกนี้เนี่ยให้มันครบทุกอันแล้วก็ให้มันทันเวลาด้วยนะครับผม เราอาจจะใช้การ dash นะครับในการพุ่งเพื่อให้มันไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับอ้าวตอนนี้งงอยู่ทางไหนเลย <laughs> หลงทางนะโอเค ได้แล้วแล้วก้อนสุดท้ายอันที่ 20 นะครับเรียบร้อยนะครับเอ้ยมีอีกมีแถมด้วยแฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวจบนะครับเรียบร้อยนะครับผมถ้าเข้าครบทุกจุดเนาะภายในเวลาที่กำหนดก็จะได้มาอีก 20 มิล่านะครับผมโอเคครับทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ 2 จุดมินิเกมใหม่เนาะใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็ลองแวะไปเล่นกันดูได้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนได้นะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ